ข่าวแรกนะคะเจ้าหน้าที่สำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดนครราชสีมา เร่งตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานคอนกรีตสนามฟุตซอล ก่อนจะสรุปผลส่งให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในสัปดาห์หน้านายธีรศักดิ์วิริยะกมลพันธ์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นายมงคลสาริสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดนครราชสีมา และนายประสิทธิ์ศรีพิรม วิศวกรโยธาชำนาญการจังหวัด ได้นำเครื่องแรงรับแรงอัดไตรและเครื่องสแกนคอนกรีตตรวจสอบโครงสร้างสนามฟุตซอลโรงเรียนบ้านพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งใน 16 โรงเรียนที่ได้รับงบประมาณแปรยติก่อสร้างสนามฟุตบอลเพื่อทดสอบหาค่ามาตรฐานพื้นคอนกรีตสนามว่าตรงตามหลักเกณฑ์ที่ทำสัญญาไว้หรือไม่เพื่อนำผลทดสอบไปประกอบเป็นหลักฐานสรุปผลก่อนส่งให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินรับทราบในสัปดาห์หน้า โดยที่ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาค 4 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานการตรวจสอบสนามฟุตซอล 16 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอโนนสูงและการสอบปากคำครู 16 โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วรวมทั้งการสอบปากคำบริษัทที่ยื่นเสนอราคาขณะนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงรอหลักฐานการตรวจสอบคุณภาพสนามฟุตซอลอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งภายในสัปดาห์หน้าก็จะสรุปผลการสอบสวนทั้งหมดส่งให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินรับทราบต่อไป